ยังไม่ได้บิดเลยเบลยังไม่ได้บิดเลยเฮ้ยมีรถซิ่งว่ะรถซิ่งรถซิ่ง <laughs> เฮ้ยตายเถอะ โคตรเร็วอ่ะ นี่ขนาดลมโต้นะ โอ้โห BM ว่ะ
เฮ้ย ไอ้ภูเกมใหม่
ขี่น้องระยะกับ650ไปเยี่ยมที่บิลลี่นะครับผมก็พอดีแบบรถกระบะผมไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะก็เลยแบบสงสารรถแล้วนะครับเอาไว้แบบยามจำเป็นดีกว่านะครับผมเพราะกลัวจะใช้ในยามจำเป็นแล้วมันจะพังนะครับก็เลยวันนี้เราจะเอามาขี่เล่นกันหน่อย ก็วันนี้เอา 650มาด้วยนะครับเพราะว่าคันอื่นมันตามคันนี้ไม่ทันนะก็เลยแบบเอา 650 มาขี่ด้วยเราจะมาลองขี่กันเล่นๆดูนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาขี่ลอง feel ดูนะครับผมหลังจากที่ไปอยู่กับช่างเบียร์มานานนะครับก็จะมาขี่ลอง feel ดูนะครับว่ารถมีอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่าวันนั้นยังไม่ ได้ลองอะไรเลยนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุกันก่อนซะแล้วนะครับผมเนี่ยขี่ประมาณนี้แหละวันนั้นนะครับผมขี่กันแบบช้าๆอะไรเงี้ย แต่แบบก็ไม่พ้นนะอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราผมพยายามจะทำตัวให้ชินกับรถอยู่นะครับเห็นไหมยางมันจะลื่นๆหน่อยผมต้องวอร์มยางก่อน วอร์มยางก่อนนะ ยางมันลื่นจัดเลยโคตรลื่นนะต้องวอร์มยางก่อนนะครับ เริ่มหนืดขึ้นละ มันเกี่ยวนะทุกคนอย่าทำเป็นเล่นนะการวอร์มยางนี่เกี่ยวเยอะเลยนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็ให้น้องภูขับเหมือนเดิมนะครับน้องมันอยากขับนะคือมันไม่เคยมีบิ๊กไบค์เนาะก็พอมาอยู่กับผมก็ผมมีบิ๊กไบค์แล้วผมไม่ค่อยขับไงก็เลยให้น้องขับนะก็ขับเป็นอยู่นะครับแต่ว่าทักษะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าพอเป็นอยู่ก็ขับเบาๆกัน นะในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องมันยังอาจจะแบบ ไม่ค่อยแข็งไงทักษะไม่ค่อยแข็งประสบการณ์ก็ยังน้อยนะก็ค่อยๆให้มันขับไปช้าๆทริปจะช้าหรือไม่ช้าเนี่ยอยู่ที่คนนำข้างหน้านะครับถ้าผมเปิดน้องมันก็จะเปิดตาม <laughs> ถ้าผมผ่อนน้องไม่ได้ผ่อนตามนะฮะ มันอยู่ที่คนข้างหน้าสุดนะหัวขบวนนะครับถ้าหัวขบวนไม่เปิดก็ไม่มีใครตามนะครับไม่มีใครเปิดนะครับ เวลาไปทริปนี่สำคัญมากเลยนะยางมันออกลื่นๆเนาะเดี๋ยวมาลองเบรกดูนะลองเบรกอันนี้หน่อยโอ้มี ABS เลยมี ABS เลยนะครับพอเบรกแรงๆเนี่ยวันนั้นเนี่ยตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะชี้ดูว่าเกิดอุบัติเหตุยังไงเนี่ยวันนั้นรถเป็นเยอะกว่านี้อีกนะครับรถติดกันเยอะมากตอนที่ผมขี่ออกมารถเยอะกว่านี้อีกนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็ขี่เร็วไม่ได้นะแถวเนี้ยผมบอกตรงเลยเนี่ยผมก็ต้องตามเขาเหมือนกัน เนี่ยเราพ้นมาตรงนี้นิดนึงนะ พ้นมาตรงนี้นิดนึงก็จะเป็นเนี่ยในส่วนของปั๊มน้ำมันคาวเทคเห็นไหมครับนี่พอปั๊มน้ำมันคาวเทคปุ๊บก็เลยปั๊มนิดหน่อยก็ชนกันหน้าปั๊มเลย คือป้าเข้ามาฝั่งนู้นแล้วก็ไอ้บินก็พยายามหลบก็หลบไม่พ้นนะเนี่ยชนกันอยู่ประมาณแถวๆละแวกนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนั้น แต่ยังไม่ได้มาขอเขาดูนะประมาณนี้คือมันขี่ได้ไม่เร็วเพราะว่าข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนขนอมพิษเนี่ยเห็นไหมป้ายโรงเรียนก็มีบอกนะ200 เมตรข้างหน้าเนี่ยขวามือก็คือโรงเรียนนะขี่เร็วไม่ได้นะครับ ขี่เร็วไม่ได้แซงก็ไม่ได้เส้นมันเป็นเส้นแบบทึบเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยมันเป็นแบบขี่ช้าๆได้นะครับผมเนี่ยพ้นจากตรงเนี้ยถึงจะขี่พอมีความเร็วหน่อยได้จากสี่แยกตรงเนี้ยป้อมตำรวจเนี่ยก็หลังจากนี้ก็พอจะขี่เร็วได้นิดนึงนะครับมันก็น่าทุกคนน่าจะเห็นนะตอนที่ผมเมื่อก่อนขี่ช่วงนี้ผมจะช้าตลอดเลยแต่ผมจะมาเร็วเอาช่วงนี้เนี่ยช่วงขาออกไปตรงเนี้ยเร็วนิดนึงแต่ถ้าจะเร็วมากๆต้องไปเส้นนอกนู่นคือมันโล่งอันเนี้ยมันก็ยังมีรถอยู่แต่ว่ามันยังพอแซงได้นะเพราะว่าเลนมันกว้างแต่มันอย่างเมื่อกี้เลนมันแคบไปแล้วจ้า แมนช้า โอ้ โอ้ โอ้100 104 105แล้ว วิววิวอ่ะ รถมันวิววิวอ่ะ บิดนิดเดียวนะเว้ยอันนี้คือผมบิดนิดเดียวนะแบบเปิดจังหวะสองนิดเดียวเองมันก็ไปให้แล้วนะโอ้ขับสบายโคตรโคตร รถออกทริปของแท้ <laughs> เห็นไหม เปิดก็มาเปิดก็มาเปิดแบบนิดเดียวดูคันเร่งผมได้นะเปิดนิดเดียวเลย โอ้รถอะไรวะเนี่ยเจ็ดเค ทุกฟางโอ้โหโคตรใหญ่เลย ใหญ่มาก ต้านลมนะสุดๆเลย ข้างซ้ายแม่งมีสายไปครับไปครับ เปิดเลี้ยวซ้ายแปลว่ามีคนเลี้ยวขวา <laughs> โอเคแต่บางคนเขาไม่ให้สัญญาณนะเว้ยทุกคนบางคนเขาแบบว่าโอ้โหขี่ก็ขี่อย่างเดียวไม่ให้สัญญาณเลยส่วนมากรถบรรทุกอาจจะชอบให้สัญญาณเพราะว่ามันเป็นจุดบังจุดอับสายตามันมองไม่เห็นข้างหน้านะครับเขาก็จะบอกสัญญาณมา เพราะว่ามันอันตรายอย่างสมมติเขาชะลอ จะชิดซ้ายใช่ปะเรานึกว่าเขา เรานึกว่าเขาจะไปทางซ้ายใช่ปะ แต่ทีเนี้ยเขามันมีรถเลี้ยวขวาอยู่อ่ะเราก็ชนเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยอันนั้นอ่ะ ชนแบบไม่ทันตั้งตัวเลยหลบก็ไม่ได้นะ ไปแล้วจ้า โอ้ อันนี้บิดครึ่งคันเร่งเองนะเว้ย ครึ่งคันเร่งเองอ่ะ โคตรเอา รถเราใหญ่เราจะซอกแซกเหมือนเวฟไม่ได้เพราะความเร็วนั้นมันช้าอันนี้มันเร็ว <laughs> ต้องชะลอต้องให้สัญญาณ โค้งไอ้เหี้ยเอ้ยเสียว <laughs> ยังไม่ได้บิดเลยเบลยังไม่ได้บิดเลยเฮ้ยมีรถซิ่งว่ะรถซิ่งรถซิ่ง <laughs> รถเยอะมาก โอ้ดูดิครับเลนซ้ายก็มาขี่เลนขวาก็จะออกเลนกลางก็จะวิ่งเอาดูครับ <laughs> มันขี่เร็วกันไม่ได้หรอครับผม <laughs> ดูหน้าไม้ให้หน่อย ดูหน้าไม้ให้หน่อยจับหน้าไม้ให้หน่อย ไอ้เหี้ย650ทำไมหายด้วยวะ <laughs> มันตามไม่ทันหรือยังไงวะ ไปซ้ายก่อน งงว่ะหายเลยอ่ะ โอ้เร็วมากเลยเมื่อกี้เร็วมากเลยรู้สึกแบบรถแบบจะออกจากแนวล่อนๆเลยประมาณ190 190 190 ไปได้อีก190เลยเหรอหรือว่าเหรอโอ้โหคือยังอยู่หลังไกลไหม
เนี่ยอยู่ประมาณหัวอยู่ประมาณเนี้ย
ก็190เลยคือนิ่งเลยนะโอ้แปลว่ากับ KR นี่คือใกล้เคียงกันเลย โอเครู้เรื่อง190นะโอเคไปไปไปโอ้190เลยทุกคน <laughs> ให้ตายเถอะ190เลยนะทุกคน โคตรเร็วอ่ะ นี่ขนาดลมโต้นะ โอ้โห BM อ่ะ โอ้ยทรายไอ้เหี้ยสัตว์เอ้ยเสียวนะมันมีความรู้สึกแบบเสียวไส้แบบแปลกๆนะเพราะมันเกิดกับคนใกล้ตัวเราไงโอ้ โอเคถึงแล้วร้านที่สอง พี่ปายมาถึงยัง โอเคประมาณนี้นะครับ190ใช่ไหม
190พี่
90เลย
190ไหม
มาได้วะตอนนั้นอยากจะรู้ว่า KR วิ่งเท่าไหร่วะจำไม่ได้วะ
200
ไม่ถึงประมาณ198 192 195ประมาณนี้ หน้าไม่อะนะ แต่นี้มา100ก็วันนี้ถือว่าลมแรง นะแต่ขากลับไม่ได้ขี่แล้วเพราะขากลับไปทางริมทะเล โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม รู้เรื่อง
Hours in a month, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a month, fucking around acting right now. I ain't tryna tell.